ขอโทษทีนะจ๊ะนี่นายรอหมอฟันอยู่หรือเปล่าวะใช่ครับไม่ใช่แค่เด็กหรอกนะ ผู้ใหญ่ก็กลัวการจะไปพบหมอฟันเหมือนกัน แม่ใครอยากมาก่อนดีครับ งั้นนายก็แล้วกันไม่เอานะครับให้เขาไปก่อนดีกว่าไม่ใช่ผมพวกเขาทำตัวเหมือนเด็กเลยอะช่วยด้วยถ้าฉันไม่กลับมาอย่าลืมฉันนะบางครั้งการทำฟันมันก็ใช้เวลานานเหมือนกัน สงสัยคงจะใช้เวลาอีกสักพักนึงล่ะเสียงมันน่ากลัวมากเลยเนาะอย่างกับหนังสยองขวัญเลยอะเกิดอะไรขึ้นในนั้นน่ะหวังว่าเขาจะยังโอเคอยู่นะ เพื่อสุขภาพฟันที่แข็งแรงและฟันที่สะอาดวิบวับคุณก็ต้องอดทนสักหน่อยนะ เขาดูอย่างกับหุ่นยนต์ทรานส์ฟอร์เมอร์เลยอะไว้เจอกันนะงั้นใครคนต่อไปดี ฟันกรามของฉันชาไปหมดแล้วหน้าของฉันบวมไปหมดเลยใส่เหล็กดัดฟันแบบนี้ก็รู้สึกแปลกๆเหมือนกันนะนั่นมันอะไรอะ มีขนมแจกฟรีด้วยเหรอมีอมยิ้มแจกทุกคนสำหรับคนที่มาหาหมอฟันวันนี้ค่ะ ผมชอบกินอมยิ้มมากเลย ขออันใหญ่ๆเลยนะครับ ตอนนี้นายกินขนมหวานแบบนั้นไม่ได้แล้วนะ <laughs> นายนี่อ่อนจริงๆตอนนี้นายคงจะได้แค่ฝันถึงขนมพวกนี้เท่านั้นแหละ ทุกคนวันนี้เรามีสอบกันนะหนูตั้งใจเรียนมากเลยละค่ะส่งไปให้จาขอบด้วยนะจ๊ะเทเลอร์เธอมาสอบสายอีกแล้วเหรอเนี่ยขอโทษทีนะครับคุณเบลลี่มีน้องแมวขึ้นไปติดอยู่บนต้นไม้ผมก็เลยไปช่วยลงมานะครับโอ้ฉันรู้แล้วแหละว่าเธอตื่นเต้นมากนั่งลงแล้วก็ทำข้อสอบดีกว่าจ้ะขอบคุณมากเลยนะครับคุณเบลลี่ วันนี้ผมรีบก็เลยลืมโพสข้อสอบไว้ที่บ้านหมดเลยอะบางทีลองขอให้คนอื่นช่วยหน่อยดีกว่า นี่สุดสวย ผมรู้ว่าคุณเก่งฟิสิกส์มากเลยใช่ไหม ฉันนี่แหละสวยที่สุดในจักรวาลเลยจ้ะขอบคุณสำหรับคำชมนะจ๊ะ ช่วยบอกข้อสอบให้ผมที เทเลอร์นี่นายเป็นน้ำพุร้อนหรือเปล่าเนี่ยผมไม่อยากได้เกรดไม่ดีนะช่วยหน่อยเถอะ แต่คุณไปหวังพึ่งคนอื่นในการสอบแบบนี้ไม่ได้หรอกนะ คุณต้องทำมันด้วยตัวเอง เขาทำผมและชุดของฉันพังหมดเลย เทเลอร์นั่นอะไรนะเธอคิดว่าถ้าเธอทำข้อสอบเปียกแบบนี้แล้วจะไม่ต้องทำข้อสอบหรือไงฮะแหมนายเข้าใจผิดแล้วล่ะไม่นะครับผมไม่ได้ตั้งใจทำแบบนั้นออกไปจากห้องเดี๋ยวนี้เลยนะ เราต้องรีบทำการฆ่าเชื้อแล้วเนี่ย เยี่ยมไปเลยตอนเนี้ยฉันต้องตกวิชานี้แล้วก็ได้เกรดไม่ดีแน่นอนโอ้นี่มัน Pop Tube นี่นะเฮ้ย หวัดดีจ้าผมขอเล่น Pop Tube หน่อยได้ไหมไม่ได้หรอกนะขอเล่นแค่นิดเดียวเองเอาไปเลยแล้วก็อย่ามายุ่งกับฉันอีกล่ะทำไมทุกคนวิ่งหนีผมกันหมดเลยอ่ะ นึกอะไรออกแล้วล่ะ ทุกคนตั้งใจทำข้อสอบกันนะเทเลอร์แล้วนายกลับมาทำไมล่ะ ดูเหมือนว่าห้องเรียนนี้จะเตรียมตัวพบกับการกลับมาของเทเลอร์เป็นอย่างดี เดี๋ยวก่อนนะนั่นมันอะไรอ่ะ อุปกรณ์นี้ก็เจ๋งอยู่นะ เทเลอร์ไม่ได้เก่งฟิสิกส์เหมือนกับเวเนซ่าหรอกนะ แต่เขาก็มีวิธีการของเขาน่ะ เวเนซ่าคุณช่วยบอกคำตอบผมหน่อยได้ไหมครับ แต่สิ่งประดิษฐ์ของเทเลอร์ก็มีข้อเสียอยู่เหมือนกัน ห้ามลอกกันเลยนะ ครูได้ยินหมดเลยล่ะ เธอไม่ต้องเขียนต่ออีกแล้ว เอา F ไปเลย แล้วก็ออกไปจากห้องนี้เลยนะ แล้วอย่ามากวนคนอื่นอีกล่ะ เจ้าเด็กน้ำลายยืด ดีจังที่วันนี้ตัดสินใจออกมาเดินเล่น โอ้ นี่มันอะไรกันเนี่ย ผมว่ามันต้องเพิ่งเปิดแน่เลย บางทีมันอาจจะช่วยผมพัฒนาบางอย่างได้นะ ว้าว นี่เหมือนกับรังของแฮกเกอร์เลยอะอย่างกับในหนังเลย มีอุปกรณ์เต็มเลยอะโอ้ เขาเหมือนกับนักวิทยาศาสตร์สติเฟื่องคนนั้นเลย ฉันฟังนายอยู่นะ ฉันอยากได้เหล็กดัดฟันที่ทำมาจากเลเซอร์อะฉันมีของที่เจ๋งกว่านั้นให้นายด้วย เดี๋ยวฉันจะทำที่จ่ายตังค์ให้นายเอง <laughs> ต้องใช้อันนั้นด้วยเหรอ เดี๋ยวนายจะต้องขอบคุณฉันแน่นอน ขอบคุณที่มาใช้บริการนะคะ แล้วมาใหม่นะ ตอนนี้ผมมาลองใช้เหล็กดัดฟันอันใหม่ของผมหน่อยดีกว่า สวัสดีจ้า ราคา$4ค่ะ ผมขอจ่ายเงินแบบไร้การสัมผัสนะครับ เหล็กดัดฟันที่สามารถจ่ายตังค์ได้แบบนี้เจ๋งกว่าเหล็กดัดฟันเลเซอร์ตั้งเยอะ จ่ายได้ไหมครับ ได้แล้วจ้ะ ขอบคุณนะ เขาเป็นสุภาพบุรุษสุดๆเลยอะโทรหาผมนะครับ ผมทิ้งเบอร์ไว้ให้คุณแล้วด้วย เขาอยากจะทำทริคเท่ๆ แต่เขาสะดุดล้มตลอดเลยอะ โอ้จริงๆแล้วฉันซื้อเยลลี่น้ำผึ้งมาด้วยนะ รสชาติเหมือนเชอร์รี่เลยอะอร่อยมาก ไหนขอฉันลองหน่อยได้ไหม ได้สิ เอาไปเลย ฉันไม่ได้กินของหวานมาตั้งนานแล้วอะนี่มันอร่อยมากเลยเนาะ เทเลอร์ เอามาแบ่งกันมั่งสิ ฉันก็อยากกินเยลลี่น้ำผึ้งเหมือนกันนะ ขอกินด้วยได้ไหม ได้สิ เอาไปเลย ตอนนี้มันหมดแล้วนะ นายนี่ขี้หวงจังเลย เทเลอร์เขาชอบกินของหวานมากเลยล่ะ เหล็กดัดฟันของฉัน มันติดกันน่ะ อาจารย์เขาเรียกนายแล้วนุ่น มันติดนะครับ วันนี้พวกเราจะมีโจทย์เรื่องภูมิศาสตร์กันนะจ๊ะ เทเลอร์ เธอช่วยตอบข้อแรกได้ไหม เมืองหลวงของอเมริกาคือเมืองอะไรจ๊ะ เธอพูดว่าอะไรนะ ตอนที่คุณกำลังใส่เหล็กดัดฟันแบบนี้ เยลลี่น้ำผึ้งก็ไม่ใช่ขนมที่เหมาะกับการกินตอนนี้สักเท่าไหร่หรอกนะช่วยด้วย ทำไมนายตอบคำถามง่ายๆแบบนี้ไม่ได้นะ ฉันไม่ยอมช่วยคนขี้เหนียวอย่างนายหรอก นายเข้าใจไว้ซะเหอะ ทำไงดีอะเพื่อนของเทเลอร์เขาไม่ยอมช่วยหรอกนะ ถ้านายอยากให้ฉันช่วย นายก็ต้องจ่ายตังค์มาก่อนนะ ใช่แล้วล่ะ วอชิงตัน นายจะมาติดสินบนฉันเหรอ นายคิดว่านายจะมาซื้อฉันด้วยเงิน$1แค่นี้นะ ออกไปจากห้องเดี๋ยวนี้เลย ฉันผิดหวังสุดๆ ฉันหลับสบายมากเลย ทำมื้อเช้ากินหน่อยดีกว่า นี่แหละซีเรียลช็อกโกแลตสุดโปรดของฉัน อร่อยมากเลย ไหนดูหน่อยซิว่ามีนมอยู่ในตู้เย็นไหม ดูเหมือนจะมีอะไรดึงฉันนะ โอ้ไม่นะเหล็กดัดฟันของฉัน สงสัยนี่จะเป็นความรู้สึกของคุณมนุษย์แม่เหล็กสินะ เดี๋ยวก็คงดีขึ้นเองล่ะ พอฉันกินซีเรียลช็อกโกแลตสุดโปรดของฉันก็คงจะรู้สึกดีขึ้นเองอะไม่มีคำว่ามากเกินไปสำหรับช็อกโกแลตหรอกนะ นี่ไงล่ะ ตอนนี้ก็มาผสมมันเข้าด้วยกันเลย เทเลอร์ หนูจะกินแบบนี้ไม่ได้นะจ๊ะ หนูเพิ่งจะใส่เหล็กดัดฟันมา แม่ทำมื้อเช้าเพื่อสุขภาพไว้ให้หนูด้วยล่ะ จะได้ไม่ปวดฟันไง กินให้อร่อยนะจ๊ะ คุณมากเลยนะครับแม่ อิวนี่มันน่าขยะแขยงสุดๆเลยอ่ะ งั้นผมกินมะเขือเทศก็แล้วกัน ผมต้องรีบไปก่อนแล้วล่ะ ไม่งั้นต้องสายแน่เลย ผมลืมอะไรไปหรือเปล่านะ ต้องแต่งตัวให้อุ่นๆกว่านี้หน่อยดีกว่า ว่าแต่กุญแจรถอยู่ไหนอ่ะ ฉันว่าฉันวางไว้แถวนี้นะ บางทีฉันอาจจะเอามันไปไว้ที่อื่นหลังจากกลับมาจากการเดินเล่นเมื่อวานก็ได้ ถ้าฉันยังหากุญแจไม่เจอ ต้องไปเรียนสายแน่เลย โอ้ไม่นะ มีผักติดฟันผมด้วยเหรอเนี่ย แบบนี้ออกไปข้างนอกไม่ได้แล้วนะ ผมไม่ใช่ยีราฟนะ เทเลอร์ ลูกโอเคไหมจ๊ะ ถ้าลูกไม่ชอบอาหารที่แม่ทำก็บอกแม่สิลูก คนที่ใส่เหล็กดัดฟันแบบนี้ก็คงจะรู้ดีแหละว่าเศษอาหารมันก็มักจะติดฟันคุณแบบนี้แหละ โอ้ นี่ไงกุญแจ แม่เจอแล้วเหรอครับ ผมตามหามันมาตั้งนานน่ะ ขอบคุณมากเลยนะครับแม่ นี่มันอะไรกันเนี่ย ทำไมเขาทำตัวแปลกๆแบบนี้นะ โพสต์แบบนี้ดูดีมากเลยครับ มองกล้องด้วยนะครับ คุณดูเหมือนดาราเลยล่ะ เรารีบถ่ายมาเสร็จๆไปได้ไหมคะ ฉันขอใกล้ๆกว่านี้หน่อยนะคะ งั้นผมขอถ่ายรูป portrait ก็แล้วกัน สำหรับหนังสือรุ่นของโรงเรียน ทุกคนก็อยากจะดูดีกันอยู่แล้วละเนาะ เยี่ยมมากเลยเลยครับ ตอนนี้คุณไปได้แล้วล่ะ นี่มันฝันร้ายชัดๆ โอ้ คุณสวยมากเลยครับ อย่าเพิ่งขยับนะ สวยมากเลยล่ะ ผมต้องผ่อนคลายสักหน่อยแล้ว สวัสดีครับ นั่งได้เลยนะครับ งั้นเรามาเริ่มกันเลย ผมอยากดูดีที่สุดในโลกนี้เลยนะ ทุกอย่างก็ดูดีแล้วนะครับ แต่ผมว่ามันน่าจะดีขึ้นถ้าคุณยิ้มกว้างๆหน่อยนะ ผู้ชายตัวจริงเขาไม่ยิ้มแบบนั้นหรอก เขานี่มันซื่อบื้อจริง งั้นทุกคนมาถ่ายรูปหมู่กันดีกว่าครับ มองกล้องแล้วก็ยิ้มกว้างๆเลยนะ แต่เทเลอร์เขาไม่อยากทำให้รูปสุดพิเศษของเขาเสียหายด้วยรอยยิ้มของเขาหรอก นี่นาย คนที่อยู่ตรงกลางอ่ะ ยิ้มหน่อยได้ไหม ภาพนี้มันไม่สวยเลยอ่ะ เทเลอร์ นายก็ยิ้มหน่อยสิ งั้นก็ได้ คนที่โดดเด่นในห้องเรียนก็มักจะยืนอยู่ตรงกลางสำหรับหนังสือรุ่นแบบนี้แหละ นายทำทุกอย่างพังหมดเลยอ่ะ ฉันตั้งใจแต่งหน้ามาสำหรับงานนี้เลยนะ ฉันสมควรจะได้เป็นดาวโดดเด่นในงานนี้สิ แบบนี้มันมองไม่เห็นฉันด้วยซ้ำ เทเลอร์ นายนี่แย่สุดๆ รับอะไรดีครับ ผมขอค็อกเทลสักแก้วสิครับ ทำไมคุณดูเศร้าจังเลย เพื่อนของผมโกรธผมกันหมดเลยอะ เดี๋ยวทุกอย่างก็ผ่านไปเองแหละ ยิ้มหน่อยนะก็ได้ครับ ตาของฉัน ไม่เอาแล้วนะ ฉันพลาดอีกแล้วเหรอเนี่ย โอ้ไม่นะ ไฟดับอีกแล้วเหรอ ไม่เป็นไร งั้นเรามาจัดดิสโก้ปาร์ตี้กันดีกว่า หวังว่าทุกคนจะให้อภัยผมนะ ถ้าผมเป็นดิสโก้บอลให้พวกเขาอะ มาเต้นกันเลยดีกว่า คุณชอบวิดีโอของเราไหม อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ช่องของเรา และกดกระดิ่งแจ้งเตือน ไว้เจอกัน